สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกณัฐพลบุญล่า อินฟลูเอนเซอร์กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายณัชพลชูสร้อย มัคคุเทศก์น้อย กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ร้อยสิบเอ็ดครับ
ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานไหน ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงเก่งกาจฉลาดกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อาต๋องครับ ผมอยากทราบพระราชประวัติโดยย่อของพระองค์ท่านได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวอาแนะนำให้ฟัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชโอรสพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงพระราชสมภพวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สวรรคตวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศและพระสงฆ์นิกรไทยอเนกประการ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระราชวิริยะอุตสาหะแรงกล้าได้นำประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในด้านต่างๆ ทรงปฏิรูปการศึกษา เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงระบบบริหารราชการและการปกครอง ทรงประกาศเลิกทาส อันเป็นการปฏิวัติสังคมครั้งสำคัญ เพื่อนำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่ประชาชนชาวไทย ทรงริเริ่มและส่งเสริมกิจการสาธารณูปโภค อันเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของชาติไทย เช่น การประปา การไฟฟ้า การรถไฟ และโทรเลข ทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎร เสด็จพระราชดำเนินสอดส่องด้วยพระองค์เอง ทรงนำชาติไทยให้รอดพ้นภัยพิบัติจากการแสวงหาอาณานิคมของชาติมหาอำนาจทางตะวันตก ประเทศไทยจึงดำรงรักษาเอกราชยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันนี้
ขอบคุณมากๆครับ วันนี้อาจะพาผมไปเที่ยวไหนบ้างครับ
อาจจะพาไอเดียไปดูเส้นทางที่พระองค์เสด็จประพาสต้นมายังจังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนอื่นเราไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์กันไอเดียอาพามาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทราอาจจะพาไปเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทราซึ่งอดีตเป็นตำหนักมรุพงศ์สิริพัฒน์ที่ได้ปรากฏหลักฐานพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีลายพระหัตถ์ได้พระราชทานเป็นที่ระลึกในการเสด็จในครั้งนั้น ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบด้วย ห้า ส่วน หนึ่ง หอพระพุทธโสธรจะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองและวัตถุมงคลต่างๆ สอง ศาลาทรงงานตำหนักมรุพงศ์สิริพัฒน์ซึ่งเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ห้าครั้งเสด็จประพาสจังหวัดฉะเชิงเทรา สาม ตำหนักกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์ที่ดำรงตำแหน่งข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลปราจีนในขณะนั้น ไอเดียนี่เรามาถึงแล้วนะสถานที่ที่สามที่อาจจะพามานะตำหนักกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์ แห่งที่สามเดี๋ยวอาพาไปเข้าไปชมในตำหนัก ไปไปกัน
ครับ
สี่ เรือนรับรองใช้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความรู้ชั้นบนเป็นหอเกียรติยศบุคคลสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา ห้า จวนผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปต่อไปของพวกเราได้เลยนะครับ